สวัสดีครับ รายการเซียนมวยตัวปลอม กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ กลับมาแล้ว หลังจากที่ไปพักผ่อนกันมา มวย เริ่มแล้วนะครับ ศุกร์นี้ศุกร์เย็นและเสาร์เช้าจัดไปเน้นๆสองรายการซ้อนๆ หลังจากที่พักกันมาสามอาทิตย์ แล้วก็เราจะมาคุยกันรายการเสาร์เช้า One Fight Night ยี่สิบเจ็ด ซึ่งถ้าเป็นคู่ที่คนไทยติดตามก็ต้องเป็นมวยไทย คู่แรกเลยที่คนไทยน่าสนใจเป็นการเจอกันของเสือแบล็กทอพาน สี่สิบเก้า กับ ดิมิทรีคอฟตุน พอได้น่าดูอยู่นะครับ คอฟตุนนี่ชนะเฟอร์รารี่แฟร์เทคมา แล้วก็แพ้น็อกนนทชัยจิตเมืองนนท์ ส่วนเสือแบล็กสองนัดหลังสุดนี่คือหลับทั้งคู่เลย หลับให้เคียมรันนาบาตี้ แล้วก็หลับให้ กุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับ ต่อมายืนสู้คนไทยน่าสนใจก็ต้องเป็นการรับน้องให้กับพาแฮมกิรติชาวอิหร่าน อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น ที่เพิ่งได้สัญญาวันใหญ่มานะครับ รับน้องโดย แรมโบ้เล็กชออจลบุญ ซึ่งฟอร์มของแรมโบ้เล็กสองครั้งล่าสุดนี้ก็ชนะคนมีฝีมือนะ ชนะเคล็ก โคกลี่ กับชนะซอนเนอร์เซนมานะครับ ถ้าเราจำกันได้ปีที่แล้วเนี่ยแรมโบ้เล็กก็จะมีโพสต์ตัดพ้อว่าไฟท์การต่อสู้น้อยนะครับ ก็ต้องบอกว่า Welcome to สัญญาวันใหญ่ นะฮะ ถ้าไม่ใช่สัญญาวันใหญ่เนี่ยโอกาสขึ้นลุมพินีบ่อยๆ มีสูง แต่พอเป็นสัญญาวันใหญ่ได้สัญญามาหกครั้งแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่าปีที่แล้วแรมโบ้เล็กต่อยแค่สองครั้งเท่านั้นนะก็ต้องขอไฟเยอะๆหน่อย ต่อมากลับมาแล้วนะครับ หลายๆคนชอบคนนี้ชาวต่างชาติลุคเดอะเชฟลิซี่ฉายาพ่อครัว หลังจากที่แพ้น็อกให้กับบัมปาร่าโกยาเต้ไป และบัมปาร่าโกยาเต้จะไปเจอกับโจณัฐวุฒิ ในรายการวันหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ เดาได้เลยว่ากระดูกเบ้าตาแตกนะครับ เพราะโดนศอกไปของบัมปาร่านี่หนักมากดังปัก เจอกันครั้งนี้เจอคนนี้ว่าโคดี้เจอโรม ไป search ดูเนี่ยในเว็บไซต์วันไม่มีภาพด้วยนะครับ อาจจะต้อง ก็ต้องบอกว่าลุคเดอะเชฟลิซี่เนี่ยอเมริกันเนี่ยมีความสร้างพอสมควร เพราะฉะนั้นโคดี้เจอโรม อาจจะสั่งมา รับฝีมือให้นิดนึงเรียกความมั่นใจเคาะสนิมหน่อย นะครับ แต่ ความอันตรายของพวกนี้เลย คนที่ไม่รู้จักว่าเป็นใครเนี่ยแล้วมาต่อยเนี่ย โอกาสพลิกมีสูง และคู่สูงสุดที่ชาวไทยทุกคนอยากดูก็ต้องเป็น ซ้ายอุกกาบาต กุหลาบดำสอจอเปียกอุทัย กุหลาบดำเคยทำงานกับวันใหญ่มาแล้ว เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่เขาจะได้ขึ้นรายการเสาร์เช้า และมีลุ้นโบนัส ห้าหมื่น เหรียญ จะเจอกับคนที่ใครๆได้เห็นฟอร์มแล้วบอกว่าเจอกับใครก็สนุกก็คือจอห์นลินิเกอร์ซ้ายหินผา นะครับ หลังจากที่เป็น เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหแมตช์น้อยเหลือเกินนะครับ แต่ตั้งแต่ไปแก้ปัญหาหน้างานให้พี่ชาตรีมา ที่รายการ ONE หนึ่งร้อยหกสิบห้าโตเกียวซูเปอร์เล็กทาเครุนะครับ ไปเจอกับชินยะอาโอกิให้ ชินยะอาโอกินี่ธรรมดามีแมตช์เจอกับเซชนอตคัตนะครับ เซชนอตคัต ชั่งน้ำหนักผ่านแล้ว แต่ว่าพี่เลี้ยงมีปัญหาเรื่องวีซ่า พี่เลี้ยงไม่สามารถมาอยู่ที่มุมได้นะครับเซชนอตคัต เลือกจะถอน วันแข่งนะครับ พี่ชาตรีให้พนักงานไปตามหาว่าจอร์ลินิเกอร์อยู่ไหนช่วยจำตามจอร์ลินิเกอร์มา แข่งแทนให้ทีจอร์ลินิเกอร์เป็นมวยแทนให้ ในครั้งนั้นเซชนอตคัต หลังจากที่พี่ชาตรีบอกว่ามีปัญหาเรื่องพี่เลี้ยงไม่ได้อยู่ในมุม นะครับแล้วเซชนอตคัตเลือกที่จะถอนไปปุ๊บเซชก็โพสต์ลงไปใน ไอ จี ของเขาว่าขอฟังความฝั่งเขาบ้างนะครับจำไม่ได้แล้วว่ายังไงสุดท้ายเซชนอตคัต กับ ONE Championship เลือกที่จะยกเลิกสัญญากันเมื่อ ปีที่แล้วนะครับแล้วผมก็ยังไม่ได้ตามว่าเซชได้ไป ที่ไหนหรือยังแต่ว่าหลังจากที่จอร์ลินิเกอร์แก้ปัญหาหน้างานให้พี่ชาตรีเรียบร้อยนะครับพี่ชาตรีก็มอบ โอกาสให้ สองอันสบายสบายโบนัส ห้าหมื่น เหรียญสองครั้งซ้อน สองครั้งโบนัส หนึ่งแสน เหรียญได้ไปโชว์ตัวที่อเมริกาที่เดนเวอร์รายการเดียวกับซูเปอร์เล็กและแฮกเกอร์ตี้เจอกับเอซ่าเทนพาวนะครับหมัดหินผาทำงานปักปักปัก เอซ่าเทนพาวแพ้ และได้มาโชว์ฝีมือที่เมืองไทยด้วย ในรายการลุมพินีเสาร์เช้ารายการที่ลีเกียนเออร์เซลเจอกับอเล็กซิสนิโคลัส ภาคสองนะครับก็จัดการน็อกอเล็กเซบาริโกไปยกหนึ่ง รับโบนัสให้งามๆ ห้าหมื่น เหรียญนะครับได้รับโบนัส ห้าหมื่น เหรียญเนี่ยสองครั้งนี่ คือเดือนชนเดือนเลยเดือนกันยาเจ็ดกันยายนได้ไป ห้าหมื่น เหรียญ ห้าตุลาคมได้ไป ห้าหมื่น เหรียญตอนนี้จอห์นลินิเกอร์บอกโอ้โห มาแข่งกติกามวยไทยที่ ONE Championship ที่ลุมพินีนี่ ตัวเยอะนะครับงานสบาย <laughs> ได้เงิน ห้าหมื่น เหรียญพอเป็นกติกา เอ็ม เอ็ม เอ โอ้โห เรียกว่าปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ <laughs> จอห์นลินิเกอร์ก็เป็นคนที่มีความ active อยู่นะแต่ว่า ไม่รู้ว่าทำไมฟาบริซิโอถึงไม่ป้องกันอะไรสักทีนะครับแต่ฟาบริซิโอก็จะป้องกันแชมป์ในรายการ ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์ เช่นกัน ที่เท้าความมาทั้งหมดนี้เราจะไม่คุยกันเลยนะครับวันนี้เราจะคุยกันคู่เอกเป็น ถังไคเจอกับอักบาอับดุลลาเยฟ เอ็ม เอ็ม เอ เจ็ดสิบกิโลกรัมชิงแชมป์นะครับผม ที่เลือกทำคู่นี้เป็นคู่เอกหนึ่ง และคู่นี้ผมคิดว่าไม่น่าจะไปถึง คะแนนนะครับจะต้องมีฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งมวยมรณาโดนน็อกอย่างแน่นอน นะครับผม เราเริ่มไปคุยกันเลย Tang Kai นะครับแชมป์ชาวจีน อายุ ยี่สิบเก้า ปี peak และสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรสถิติชนะ สิบเก้า แพ้ สอง น็อกเอาท์ สิบห้า ครั้งนะครับ character ของ Tang Kai เนี่ย มวย fighter มวยยืนสู้นะครับไม่ยอมนอนเลย ถ้าใครชวนนอน Tang Kai ไม่ยอมนอนด้วยนะครับต่อยหมัดเตะขาเท้านี่พลิ้วไหวเบา footwork นะครับเข้าออกเข้าออกยึกยักยึกยัก head movement ขยับหัวนี่คือหัวนี่เป้าเนี่ยไม่ไม่มีนิ่งนะครับขยับหัวตลอดนะครับหมัด คมมากฮุกซ้ายเนี่ยรวดเร็วนะครับ ฮุกซ้ายของ Tang Kai เนี่ยใช้ทั้งเป็นทั้งหมัดหน้าแล้วก็หมัดสวนนะครับเป็นคนสติดีด้วยนะครับเวลา Tang Kai โดนชกแล้วเนี่ยหนีเลยออกวนเลย เวทีกลงวงกลมเนี่ยวน ออกมาตั้งหลักใหม่ไม่แบบโดนชกแล้วแบบไม่ยอมเข้าไปแลกด้วยนะครับเป็นคนมีสติอย่างนั้น ถอยหลังตั้งหลักออกมาเสมอ สถิติย้อนหลังสามไฟท์ของ Tang Kai นะครับ ถ้าทุกคนจำกันได้ก็คือ ชนะน็อกเอาท์ทันลียกสาม หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นรายการที่กาตาร์ปีที่แล้วต่อมาก็ชนะคะแนนเอกฉันท์ทันลีนะครับเป็นครบห้ายก ยี่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ชนะน็อกเอาท์ยกหนึ่งคิมแจวุง ยี่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังไปกว่านั้นเนี่ยนะครับ Tang Kai เนี่ย น็อกยกหนึ่งมาสามครั้งรวดนะครับเนี่ยน็อกยกหนึ่งคิมแจวุง น็อกยกหนึ่ง ยุนชังมิน น็อกยกหนึ่งเรียวโกะทาคาฮาชินะครับ Tang Kai หมัดหนักมากนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างของฝั่ง อักบาอับดุลลาเยฟก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่เคยดูอักบาอับดุลลาเยฟเลยจนมาต้องทำการบ้านในการวิเคราะห์ครั้งนี้นะครับพอดูแล้วก็บอกว่าโอ้โห คีร์กิสถานไทเกอร์มวยไทย กับทีมอัลมูนาทีมเขาเนี่ยคือ ไปขุดมาจากไหนเนี่ยเด็กคนนี้นะครับผมคืออักบาอับดุลลาเยฟอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรชาวคีร์กิสถานนะครับประเทศคีร์กิสถานอยู่ทางภาค ตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีนนะครับผมชนะ สิบเอ็ด ครั้งรวดไม่เคยแพ้ และเป็นน็อกเอาท์ทั้ง สิบเอ็ด ครั้งนะครับ character ของอักบาอับดุลลาเยฟเนี่ยคือพอผมทำการบ้านเขาเนี่ย คือมันมีความตะลึงว่าโอ้ทำไมเด็กคนนี้มันหมัดหนักขนาดนี้คือต่อยปุ้งล่วงต่อยปุ้งล่วงนะครับสามเนี่ย มาแข่ง ONE Championship สามครั้ง น็อกเอาท์ยก หนึ่ง สองครั้งนะครับกับโอเต็กอารอนคานาเต้ แล้วก็น็อกเอาท์ยกสองฮาริวอาเมียนะครับหมัดหนักเวอร์แล้วก็มาดู character ของอักบาอับดุลลาเยฟเนี่ยนะครับคือครบเครื่องด้วยเจอกับฮาริวอาเมียเนี่ยลงไปปล้ำลงไปนอนสู้ได้นะครับ ต่อยหมัดเตะขาอาวุธคมแล้วก็แรงยืนสู้ก็ได้ นอนปล้ำสู้ก็ได้หมัดหนักนะครับเดินหน้าดุดันติด footwork ด้วยนะครับผม สถิติย้อนหลังสามไฟต์ ชนะน็อกเอาท์ยกสองฮาริวอาเมียนะครับกำลัง scramble คือกำลังแกะลุกเนี่ยปล้ำกันลุกขึ้นมาแล้วก็ ถอยออกมานะครับวาดฮุกซ้ายไปป้วงฮาริวอาเมียหลับ นะครับผม ยกหนึ่งชนะอารอนคานาเต้เนี่ย back kick เข้าไป เข้าที่ท้องอารอนหน้าเหย่ปุ๊บฮุกซ้ายฮุกขวาอารอนล่วงลงไปตามกรรมการห้าม ยกหนึ่งนะครับ เจอโฮโฮเต็กอัปเปอร์คัตขวาปุ้ง หลับนะครับลงไปแล้วก็ซ้ำกรรมการห้ามอย่างรวดเร็ว คือสามครั้งรวดเนี่ยคือแบบน็อกเอาท์มาอย่างโหดนะครับ เรามาดูว่า ถังคาย ข้อดีของถังคายเนี่ยครับ เป็นยังไงนะ ถังคายเนี่ยเป็นคนที่มีหมัดฮุกซ้ายเนี่ยหนักแล้วก็คมมากนะครับ แล้วคือแบบฮุกซ้ายแกเนี่ยใช้ทั้งเป็นทั้งหมัดหน้าแล้วก็หมัดดักเนี่ย ใช้ลุยก็ได้ แล้วก็รอสวนเคาน์เตอร์ก็ได้ตอนที่ถังคายเจอกับ ทันลีเนี่ย ที่กาตาร์เนี่ยถ้าทุกคนจำกันได้ว่า ภาพรวมของกาตาร์เนี่ยมันน่าเบื่อนะครับผมมันมันมันไม่สนุกมันไม่มันนะคู่ถังคายเนี่ยก็ กับทันลีเนี่ยก็รับใบเหลืองไป ทันลีเนี่ยรับใบเหลืองไปสองครั้งถังคายเนี่ยรับใบเหลืองไปครั้งหนึ่ง จนถึงยกสามเป็นแบบ โป้งเดียวจอดเป็นฮุกขวานะครับ แต่พอผมมาทำการบ้านแล้วเนี่ยเฮ้ยก็มันดีนะคือทันลีเนี่ย ถังคายเนี่ย head movement แล้วความรวดเร็วของเขาเนี่ยนะครับโยกหลบโยกหลบโยกหลบเนี่ย คือไวกว่าครับเพราะว่าเอ้ยดูแล้วอ๋อไวกว่าทันลีนี่ทันลีทำอะไรไม่ได้พอทันลีทำอะไรไม่ได้แล้วทันลีลังเล ออกอะไรไปถังคายก็เห็นนะครับออกหมัดปุ๊บ ถังคายโยกหัวแล้วก็สวนในฮุกซ้าย ออกหมัดปุ๊บโยกหลบสวนในฮุกขวาถังคายก็เป็นคนที่แบบเคาน์เตอร์ได้ดีนะครับ เวลาคู่ต่อสู้ออกหมัดมาถังคายชอบ หลบแล้วสวนได้นะครับผมแล้วหมัดหนัก กลายเป็นว่าทันลีทำอะไรไม่ได้ทันลีเลยแบบ งงไม่มีอาวุธจะไปสู้แล้วจะรวบลงพื้นถังคายก็ takedown defense ออกมาได้นะครับแล้วสุดท้ายเจอกับทันลีที่กาตาร์เป็นฮุกขวาปุ้งทันลีล่วงไปแล้วก็โดนซ้ำนะครับผม ต่อมาข้อดีถังคายเนี่ย footwork head movement นะครับเท้าเบา พลิ้วไหวเข้าออกเข้าออกขยับหัวหลอกล่อนะไม่เคยเป็นเป้านิ่ง คือมันเห็นเห็นเลย กับทันลีที่กาตาร์กับทันลีภาคหนึ่งแล้วก็กับคิมแจวุงคล้ายๆกันคือถังคายกับอักบาอับดุลลาเยฟเนี่ยคือสไตล์คล้ายกันมากนะครับยืนสู้แต่อักบาเนี่ยจะมีความปล้ำได้แต่ถ้ายืนสู้นี่สไตล์คล้ายกันคือ footwork เข้าออกเข้าออกโยกหัวยกหัวหมัดหนักๆนะครับต่อมา ถังไคเนี่ยเวลาเขาโดน โดนอาวุธคู่ต่อสู้เนี่ย สติดีมาก จะไม่แบบไปแลกด้วย จะหนีเลย จะถอยเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บหนีออกมาตั้งหลัก วนออกมาตั้งหลักทุกครั้ง คือแบบ ไม่ไปแลกด้วย ไม่ไปเลินเล่อแลกด้วย ไม่แบบไม่ไม่ไม่ทะเลาะด้วย เลือกเฉพาะอันที่ฉันได้เปรียบ ถังไคเป็นอย่างนี้นะครับผม ข้อเสียของถังไคนะครับ ถ้าใครจะรวบถังไคเนี่ย ถังไคไม่เอาด้วยครับ takedown defense อย่างเดียว คือ ไม่เอาเกมนอนสู้ด้วยนะครับ เน้นเป็นการป้องกัน takedown defense แทน ทันลีพยายามรวบอยู่ สองสาม ครั้ง รวบไม่สำเร็จ ทันลีก็ หมดหมดอาวุธจะจะไปสู้กับถังไคนะถังไคก็เร็วกว่าทันลีโยกหัวหลบแล้วก็สวนนะครับ ทันลีแพ้ไป ถังไคชนะมา แล้วมาดูบ้างข้อดีของอักบาอับดุลลาเยฟนะครับ คือมันคล้ายกับถังไคมาก ฮุกซ้ายก็คม หมัด คมคมนะครับ footwork ก็มีนะครับ นอนปล้ำตอนเจอกับฮาริวาเมียเนี่ย คือด้วยความที่อักบาเนี่ย มีสถิติกับ ONE Championship แค่ สาม ครั้ง ผมไปดูทั้ง สาม อันใช่ไหมฮะอันแรกก็น็อกน็อกเอายกหนึ่ง อันที่ สอง ก็แบบยืนสู้ใช่ไหมอันที่ สอง ก็น็อกเอายกหนึ่งก็ยืนสู้เหมือนกัน พอมาอันที่ สาม เจอกับฮาริวาเมียโชว์ skill ครับว่า ปล้ำก็เป็นนะ กอดรัดฟัดเหวี่ยง ขัดขาแบบยูโดนะครับ suplex ด้วยกับฮาริวาเมียแบบ ผมก็แบบ เฮ้ย เด็กคนนี้ ครบเครื่องนี่นานะครับ ก็ปล้ำได้ด้วย พอเป็นประเทศที่แบบว่าสถานสถานเนี่ยอุซเบกิสถาน คาซัคสถาน คีร์กิสถานนะครับ เราก็จะมีความรู้สึกว่าประเทศพวกนี้เล่นมวยปล้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นคนมีความดุดันนะครับ มีเป็นเด็ก มีความเป็นแบบเดินหน้าลุย ไม่ยอมถอยนะครับ active aggressive ดุดันเดินหน้าสู้อย่างเดียว ข้อเสีย ของอักบาอับดุลเยฟน่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้ประสบการณ์ในการขึ้นสู้ชิงแชมป์นะครับ ถังไคเนี่ยป้องกันสำเร็จมาครั้งหนึ่งแล้ว และชิงครั้งแรกก็ได้เลยนะครับ ได้เข็มขัดกลับบ้านไปชาวจีน แห่ต้อนรับนะ เป็น pin ในโพสต์ ไอ จี ของพี่ชาตรีนะครับผม ต่อมา ถ้าเป็นถังไค อยากจะชนะครั้งนี้กับอักบาอับดุลลาเยฟทำยังไงครับ ผมคิดว่า ถ้าเป็นถังไคนะ คืออย่าถอยเยอะ ด้วยความที่ว่าอักบาเนี่ยเดินหน้าแล้วเก่ง เป็นคนดุดันนะครับ ถังไค footwork ดีนะครับ ไม่ถอยเยอะ พยายามอยู่กลางเวที ใช้ footwork เร็วๆของเขาเนี่ย วนเป็นวงกลมซะ บริเวณกลางเวที ครั้งนี้เวทีเหลี่ยมด้วย เป็นเวทีใช่ไหมฮะ ไม่ใช่กรงละ ถ้าติดมุมขึ้นมาเนี่ยโดนอักบานี่ มีสิทธิ์แพ้ได้นะครับผม รอความผลีผลามของอักบา รอความไม่ละเอียดของอักบานะครับ แล้วก็รอดักฮุกซ้ายอาวุธเด็ดของเขาสวยๆ พอฮุกซ้ายไปถ้าได้ผลเนี่ยร่วงลงไป รีบปิดเกมอย่างรวดเร็วนะครับ ใช้จิตวิทยาให้กรรมการรีบมาห้าม ลุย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 นะน่าจะเป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นอักบาล่ะ ถ้าเป็นอักบาเนี่ยผมคิดว่า เน้น ระยะ แม่นๆ เลือกออกเน้นๆ อย่าพลีผลามาก พยายามชกให้ฉลาด พยายามเลือกเป้าที่แบบ ต่อยแล้วเข้า ให้ได้นะครับ ออกแล้วหวังผลไม่ออกไม่ออกอาวุธขี้เกียจ แล้วก็พยายามกาดสูงไว้นะครับ head movement เยอะหน่อย เพราะว่าดักฮุกซ้ายของทางคายเนี่ย ก็อันตรายอยู่มากนะครับ แล้วถ้าเป็นอักบา ถ้ายืนสู้รู้แล้วว่าเฮ้ย ทางคายยืนสู้เก่งกว่า เตรียมตัว งัดวิชามวยปล้ำออกมารวบ ลงพื้นได้นะครับ รอจังหวะ พอรวบลงพื้นเนี่ย ผมคิดว่าทางคายเนี่ย ไม่เอาด้วย ไม่ยอมนอนสู้ด้วย เสียเปรียบไม่ถนัด รอตอนยืนนะครับ แล้วตอนที่กำลังแบบชุลมุนวุ่นวาย แยกออกมาแล้วก็ฮุกซ้ายเหมือนที่ทำกับฮาริวอาเมียได้ ก็อาจจะชนะได้นะครับ ผลการแข่งขัน ขอเดาว่า น่าจะได้แชมป์คนใหม่นะ เดานะครับเดา ผมว่าสูสีมากทั้งคู่นะครับ มันจะเป็นการน็อกเอาท์ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นน็อกเอาท์แหละ แต่จะเป็นการน็อกเอาท์ที่ไม่ใช่ลักษณะว่าแบบ ดุดันแบบเหมือนแลกหมัดกันอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นการน็อกเอาท์แบบปุ้ง อ้าวเฮ้ย แล้วลงไปซ้ำแล้วกรรมการก็จับแพ้ น่าจะเป็นสไตล์นี้มากกว่า แล้วคิดว่าที่ให้อักบาอับดุลเยฟเนี่ยเพราะเขาโชว์แล้วว่า ปล้ำเก่ง นะครับ คืออาวุธที่พกไปเยอะกว่าทางคาย เลยขอเดาว่าเป็นอักบา แต่ก็เดาล้วนๆฮะ เพราะว่า ทางคายนี่หมัดก็ ระยะแกเก่งอ่ะ แล้วก็หมัดสวนก็ คมๆนะครับ เจอทันลีทันลีก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่ก็ขอเดาเป็น อักบา ดูกันสนุกๆนะครับ กับคู่เอก One Fight Night ยี่สิบเจ็ด นะครับ รุ่น เจ็ดสิบ กิโล เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ย คือเหมือนตัวจะเยอะนะฮะ แต่ว่าไม่ค่อย active นะครับ ในอันดับเนี่ยก็มีแบบ ทางคายนะครับ อันดับหนึ่งเป็นทันลี ทันลีที่แพ้ที่กาตาร์ไปก็ เงียบ ไม่ได้ประกบเลย แล้วก็มีเด็กที่ชื่อว่าอีเลียเฟรมานอฟ ผมไปดูสดๆเลย อีเลียเฟรมานอฟเนี่ยแพ้ทันลีที่ลุมพินีครับ โดนจับ heel hook แพ้ไปอย่างรวดเร็ว แล้วต่อมามีชามิลกาซานอฟ คนเนี้ย active ผิดวิสัยกับคนอื่นเขานะครับ เป็น เจ็ดสิบ กิโลกรัมที่ตัวเล็ก แล้วก็ นอนลากลงไปนอนอย่างเดียวเลยนะครับ มาตินเหงียนนะครับ จะเจอกับชามิลกาซานอฟที่กาตาร์นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นคนนี้ อักบาอับดุลเยฟ อันดับที่ ห้า ซึ่งได้โอกาสในการชิงแชมป์ ครั้งนี้ นะครับ ผมคิดว่าดูได้นะครับ ใครอยากดู เอ็ม เอ็ม เอ ระดับสูง ไม่ต้องไปถึงอเมริกา <laughs> พูดประโยคนี้หลายครั้งแล้วนะครับ ไม่ต้อง คือจะไปดู ยู เอฟ ซี เนี่ย ถ้าไม่ดูที่ล่าสุด ยู เอฟ ซี มาที่มาเก๊าใช่ไหมฮะ แล้วเป็นปีเตอร์ยานกับใครจำไม่ได้แล้วนะ แล้วออกมาดีด้วยใช่ไหมฮะ แต่ว่าครั้งนี้ลุมพินีครับ ถ้าใครรู้ลู่ทางนะครับ มันมีวิธีดูฟรีอยู่ เห็นเห็นฝรั่งเนี่ย มันแลกบัตรกำนันกันเยอะแยะนะครับ เข้าไปแล้วก็ได้ดู เอ็ม เอ็ม เอ ระดับสูงนะครับ ผมคิดว่าประกบ ONE Fight Night ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ประกบออกมาดีนะฮะ ผมว่าน่าจะมีน็อกเอาท์หลายคู่นะครับ น่าจะโชว์น่าจะออกมาดีนะครับ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ